ว้าว เมนูอาหารเที่ยง แกงหน่อไม้อีกแล้วท่านผู้ชม แกงใส่หมากอื้อน้อย ใส่บวบหอม แต่อันนี้บ่แม่นหน่อไม้สดพี่น้องจ๋า สุกเรียบร้อย ตามด้วยผักกะแยงแห้งลงไป หอมๆ ส่วนเมนูบ่าวหมีก็จะเป็นยำขนมจีนเนาะ ซื้อขนมจีนมาห้าถ้วย ถ้วยละ 10 บาทพี่น้อง บ่าวหมีสิยำใส่หมูยอ นี่แหละ มีถั่ว มีพริก มีแคบหมู แล้วก็มีลาบหมู หอมแดง มะนาว ใส่ขนมจีนลงไปห้าถ้วย นี่พี่น้อง แล้วบ่าวหมีก็จะใส่น้ำร้อนลงไปเพื่อให้เส้นข้าวปุ้นมันแตกตัวออกจากกันเนาะ อันนี้จะเป็นน้ำร้อน ใส่พอมันแตกตัวออกจากกัน แล้วก็โคเลโคเล เพราะว่าขนมจีนมันสิเหนียวเด้ แต่บ่าวหมีบ่ตัด อันนี้เป็นครั้งแรกของบ่าวหมีที่ยำขนมจีน ปกติก็ส่วนใหญ่ก็มีแต่ตำเนาะ นี่ ใส่น้ำร้อนให้มันแตก เดี๋ยวใส่น้ำร้อนอีกนิดนึง เส้นมันสิบ่ได้ติดกันเนาะ ยำขนมจีน แต่บ่ฮู้ว่าคนอื่นเขายำแบบใด แต่อันนี้ยำสไตล์บ่าวหมี สูตรบ่าวหมีเนาะ นี่ขนมจีนห้าถ้วย ก่อนอื่นบ่าวหมีก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไป แบบนัวๆ จุกๆ เนี่ย แล้วก็จะตามด้วยผงมหัศจรรย์ ลงไปช้อนครึ่ง เนี่ย แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย แต่ของบ่าวหมีสิออกหวานนิดนึงเนาะ แล้วก็จะบีบด้วยมะนาวลงไป อันนี้น้ำมะนาวพี่น้องจ๋า เพิ่มความเปรี้ยว ออกหวานเปรี้ยวนิด เค็มหน่อย ใส่ลงไป มะนาวเปรี้ยวๆ แล้วก็จะตามด้วยหอม หอมแดงแขกลงไป เนี่ย ใส่ลงไป หอมแดง บ่าวหมีจะตามด้วยพริกแดงซอยลงไปเนาะ แล้วก็โคเลโคเลเข้ากัน น้ำส้ม เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกป่น ใส่พริกป่นลงไปอีก แล้วก็ตามด้วยถั่วฝักยาว ใส่ถั่วฝักยาวหลายๆ แน่ นี่ กลายเป็นยำถั่วซะงั้น <laughs> ยังบ่ได้เบิดส่ำนี้เด้อพี่น้องจ๋า บ่าวหมีก็จะใส่หมูยอลงไป แบบจุกๆ นี่ หมูยอ ยังไม่หมดเท่านี้ บ่าวหมีสิใส่ลาบหมูลงไป อันนี้ลาบหมูเหลือตั้งแต่มื้องานแล้วพี่น้อง อุ่นแล้วเรียบร้อย มันบ่มีคนกินก็เลยมาทำเป็นน้ำยำขนมจีน ใส่หมูสับลงไปนะจ๊ะ นี่ ลาบหมู ใส่ลงไปอีก อื้อหือ อร่อยแบบจุกๆ ไปเลย ว้าว เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง บ่แซ่บให้มันรู้ไป ใส่เครื่องหลายขนาดนี้เนาะ พร้อมเสิร์ฟพี่น้องจ๋า นี่แน่ เต็มถาดเบ้อเร่อเลย ท่านผู้ชม ป๊าดโต คือมายั่วแท้บัดนี้เนาะ อันนี้จะเป็นเมนูยำขนมจีนหรือยำเครื่องกันแน่ เบิ่ง ท่านผู้ชม สวดถาดบักใหญ่ เรายังไม่พอแค่นี้นะจ๊ะ เราโรยด้วยถั่วลงไป ถั่วลิสงพี่น้องจ๋า ทำอาหารสไตล์บ่าวหมีนี่ ใส่ลงไปจุกๆ ไปเลย ยังไม่พอแค่นั้น นี่ อันนี้จะเป็นแคบหมูเนาะ กินกับยำขนมจีน เครื่องเน้นๆ นี่ แซ่บบ่ ผู้ใดเห็นก็น้ำลายแตกพี่น้องจ๋า ลงมือลงมือท่านผู้ชม นี่ อันนี้บ่แม่นตำเด้ยายรุ่น ยำเด้นี่ เออ ครั้งแรก
บ่เคยกินจ้า
ที่ข้อยยำสู่กินได้นี่ เคยเห็นแต่อยู่แถวกรุงเทพฯ เนาะ
อยู่กรุงเทพฯเขาใส่ใบผักบั่วอะไร
เออ เขาใส่แล้วแต่สไตล์ไผสไตล์มัน บางคนก็ยำใส่ปลาทูเนาะ
ถามมาพี่ยายบุตรจ้ะ
นี่ สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า อันนี้จะเป็นเมนูอาหารเที่ยงวันนี้ อาหารเที่ยงก็จนว่าสิบ่าย 2 แล้วพี่น้อง คืออาหารเที่ยงเนาะ แกงหน่อไม้ปะทะยำบ่าวหมี ถาด ชวดถาดบักใหญ่พี่น้องจ๋า กินกับแคบหมูเนาะ ยำใส่หมูยอแล้วก็ใส่ลาบหมูอันมื้องานบุญบ้านยายรวยแหละพี่น้อง ลาบหมูอันใส่ตู้ไว้ บ่มีคนกินก็เลยเอามายำให้เด็กๆ กินซะเนาะ เอาไว้ดนเดี๋ยวมันสิเสีย
แกงหน่อไม้ไร่เด้อพี่น้อง หน่อไม้ไร่หอย
เอาส่วนใส่จาน ส่วนใส่จาน อื้อหือ บ่แซ่บให้มันรู้ไป สิบอกให้ ใส่เครื่องขนาดนี้
บาทเดียวนึง
มา มาท่านผู้ชม ขนมจีนห้าถ้วย คันเผ็ดก็กินกับแคบหมูหรือว่าอัน นี่ถั่วเนาะ อ่ะ ลองดูท่านผู้ชม ระหว่างแกงหน่อไม้กับยำขนมจีน อันใดสิขายบ่ออก
ทั้งกินข้าว เขาบ่ทันกิน
จนสิบ่าย 2 ฮะก็กินข้าวเที่ยง
กินข้าวก่อน กินก่อน
บรรยากาศลมหนาวเย็นๆ พี่น้องจ๋า บ่ได้ฮ้อนเด้ แดดก็แดดอ่อนๆ มันมืดคล้ายๆ คือมืดฝนนี่แหละ
มืดหยัง
แต่ว่าเมนูนี่บ่าวหมีอดใจบ่ไหว ขอกินเถอะ อดมานานแล้ว ยำขนมจีน ถึงว่าสิเป็นแป้ง ก็ขอกินแหน่จักจานเนาะ กินกับแคบหมูซิมอนจังแซ่บ ตักเอา
จะเห็นแม่เป็นจะเห็นว่าเป็นจะกิน
อันนี้สิเป็นครั้งแรกของบ่าวหมีพี่น้อง เขาก็บ่เคยกินยำขนมจีน เคยกินแต่ตำเนาะ แต่มันก็สิแตกต่างกว่าตำอยู่ เป็นจั่งใดบอนไซ ผ่านอยู่ ผ่านไปเลย
ผ่านมาผ่านไป
อย่ารวยแค้นแล้ว ลมมื้อนี้แฮ่งกะหนักกว่ามื้อวานอีกเนาะ ลมหนาวอากาศเย็นเบิดมื้อ บ่ได้ว่ากลางเว็นกลางคืน กลางคืนแฮ่งกะหนาว
กลางคืนเนี่ยจะมาลมแผ่ลมหวายบอก เถียงเจ้าบ่ได้พรบ่ได้ลม
หนาวจนบ่ได้หลับ
เถียงข่อยพุ่นเท่าไรเช้ามันยังคอน
พึบลมอยู่เลย
เถียงซิมอนก็ใช่บ่แม่นกวยลงเล่งลงเล่งอยู่บ่ซิมอน เถียงเขาซิมอนนี่แฮ่งหนักแล้ว
เย็นปานนี้คืนเย็น
มันโล่งแฮ่งก็สิหนาว ขนาดยายรวยแล้ว เราอ่ะหนาวจนนอนบ่หลับ
เย็นอันนี้นอน หลับไปน้อยหนึ่งเพราะว่าไปลุยแต่สนามรอแต่สนามหนาวบ่นอนเลยลอย อันก็นอนก็บ่นอนเบิดคืน คืนค่ะ
เอาบ่นอนบ่
กดเขี่ย กดเขี่ย มันขวบมันงายอยู่
ล่าสุด
เจ้าพอดีได้นอนนะบ่
หลานน้อยก็บ่ได้นอนเบิดคืนเมื่อคืนนี่
เอานอนเอา ว่านอนตัวนึง
เมื่อวานนี่เบิดมื้อนอนเทื่อเดียว ปกติอยู่บ้านหลังนี่นะมันนอนตลอดเด้ ตอนสายตอนเที่ยงตอนแลง
เกิดมามันอยู่ที่น้องอยู่บ้านมันแปลกมันอยู่ที่ไหนมันสิว่าเนาะ มือดอกไผ่ก็บ่ฮู้ว่า ฮู้คือเก่ามันก็ชื่อ
มันบ่เคยดอก สองสามมื้อมันก็เท่า
ดีแต่บ่ไห้เนาะ คันได้ไห้สิได้หอบมากลางคืนอีก มันบ่หลับ บ่หลับแต่ว่าบ่ไห้
อย่างหนึ่งก็ไปนอนห้องมันอึดอัดได้จ่อยมันบ่ลง
อยู่นอกคือกัน
ส่วนไปหลายซิมอน
คือผมบ่นอนกลางคืน
มือจะบนมันยังแสดง
แล้วก็เอาน้ำให้ใกล้ใส่อาหารเนี่ยวิตามิน วิตามินไก่
กินแน่ผักนั่น ปลูกผักแต่บ่ค่อยกินผัก
เขาจ่งเขาหนาวยันผักนะ ผักกินอันกินข้าวปุ้นบ่ได้ กินอันกินแป้งบ่ได้บ่ทำ ก็เลยจ่งผักมาให้กิน
บ่ ซุมื้อนี้เห็นอิหยังก็อยากเด้ เฮาบ่ได้กินเด้ เฮาอดแล้วอยาก อยาก เห็นสวรรค์ปิ้งย่างมื้อวานนี่ก็จนน้ำลายสิไหล มันอยากไปเบิด พวกของหวาน พวกขนมนะอยาก อยาก อดอยู่ แต่เมื่อวานก็กินลูกชิ้นไปไม้หนึ่งสองไม้ หิวแฮง บ่ ส่วนใหญ่ก็เขาเจ้าว่ากินได้อยู่เล็กๆน้อยๆเนาะ แต่ว่าอย่ากินหลาย แต่ว่าหลีกเลี่ยงพวกไขมันโดยตรง คือหมูสามชั้นพวกเนี้ย ถ้าเนื้อหมูล้วนๆก็กินได้อยู่ เขาเจ้าว่า คือเนื้อนี่ก็โดนๆกินเทื่อก็ได้อยู่เนาะ เฮาบ่ได้กินประจำในเนื้อก็ดี คือขนมจีนก็บ่ได้ว่ากินประจำแทบซุมื้อเด้ โดนๆเทื่อ อาทิตย์ละเทื่อ ก็บ่ได้กินหลายเนาะ ก็ลดปริมาณลงจากที่เคยกินหลายก็อาจสิเล็กๆน้อยๆ มีวินัยในการกินมากขึ้น ยายรวยก็ตั้งแต่เมือนอนบ้านนี่ก็หังก็ออกมามื้อนี้ หนีหลานมา ยายรวยหนีหลานมาเด้มื้อนี้ เดี๋ยวเขาก็โทรตามแล้วนี่นะ
ครับ ดอกจะได้เขาก็โทรตาม เขาว่าออกไปไม่ไว้เด้อ เขาว่าไว้ยังดอก
โอ้ยยายอยู่ก่อนแม่ก็ได้ เอาเองทุรถไปที่ลูกด้วย
กินซิมอนกิน อย่าให้เหลือ ในความคิดของข่อยตอนนี้คิดว่าข่อยกินนะบ่ได้เหลือ หิวตอนนี้น่ะ แต่ว่ากินหลายบ่ได้พี่น้อง ก็พยายามเซฟเจ้าของไว้ เมื่อวานนี่ก็สั่งยามากิน ยาลดไขมันน่ะ แผงละ 500 สองแผง 1,100 แผงละ 10 เม็ด เขาบอกว่ามันเป็นยาลดไขมัน เดี๋ยวกินยาเบิดสิไปอันตรวจเลือดใหม่อยู่ ว่าอันเบาหวานกับไขมันมันลงส่ำใด แท้จริงนะเครื่องตรวจเบาหวานน่ะซื้อมาแล้ว บ่มีซื้อมา 1,000 แต่ยังบ่ทันได้ตรวจจักเทื่อ บ่กล้าเจาะเลือดเจ้าของ อ๋อ ขนาดหมอเจาะเลือดเขายังหันหน้าหนี บ่ได้เบิ่งเด้ แต่มันก็บ่ได้เจ็บดอก แต่ว่าบ่อยากเห็นเจ้าของ
เขาทำกันเบิ่งกับบ่เบิ่งก็ว่า
ทำกันค่ะบ่เบิ่ง
ย่านตอนเขาเสียบบ่
บ่เห็นบ่เสีย
แม่น ย่านตอนเขาเข็มเขาเสียบจวบ
อำมาลาไปไสคือบ่เห็น ข้อยบ่ค่อยเห็นเลย ตั้งแต่เพิ่นออกมาจากวัดนี่ก็แทบสิบ่เห็นเพิ่นเลยเด้
เมือบ้าน
บางเทื่อเห็นผ่านแวบแป๊บเดียวหนึ่ง
จับรถน้องเมยไปเมือบ้านก็เด้อนี่เห็นบ่
บ้าน
อันเมือบ้านก็เด้อนะ เห็นมาแต่ผู้ใดไปได้ ไปฮอดจักฮอดไส
เอารถไป ไปรถน้องเมย นางบ่มีรถขี่ นางยังบ่ได้อยู่
มาแต่หัวเต่า มาแต่เฮือนตาแอน
เออ เติมมัน
หมูจอดไว้มันก็พาออกไปได้เลยเนาะ มันบ่อยู่ความมืดยังไป
จะมาตอนใดคืนนี้นะ
ขึ้นไปบ่ขึ้นไป
พอเสี่ยวเรามาเอานะ เสี่ยวมาตอนเฮาแลงเด้
โอ้ย เรามาแต่มื้ออันนั้นโอ้
มันจะเป็นโถ ไปมาอีกวัน
เอ้า ขึ้นไปกินที่นั่นนี่แม่นสิเที่ยวมา
เออ หาดวัน
หาดนะหาด เออ อีหมวยพามาเนาะ
กวดเอาหมูนี่ กวดเอา อย่าหากระปุ้นหาหมูนี่ ห่วย
ใส่เครื่องเน้น
ๆ กินได้เบิดได้หอนใจเอ้ย
ผักกะหล่ำ บ่แม่น ผักสลัดนะกินแน่
เอาก็ล้วนนะว่าสิเอาแนว ยังจะไปตัดถิ่มเบิด บ่หมูเอาไว้เอาแนวมันเด้อ ผักสลัดตัวนั้นนะ
เดี๋ยวตัดไว้แนวน่ะ
อิหยังเป็นดอก คือบ่ทันได้หา
อ้าวแล้ว
มันแตก มันยุ่งมันยาก
โอ้โห จะมันแตก มันจะเบิด
เห็นต้นเดียวก็ได้
นั่นแหละพี่น้องจ๋า ได้มาฮอดนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ อดใจบ่ไหวพี่น้อง กลืนน้ำลายหลายรอบเลย เห็นเขาเจ้ากินขนมจีนเนี่ย ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี